นี่แหละคาเฟ่ landmark แห่งใหม่ของชาวบางแคที่ต้องมาเช็คอินให้ได้ เบเกอรี่ที่นี่อบสดใหม่ทุกวัน ซื้อกลับเป็นของฝากก็คือเลิศ กล่องก็สวย ขนมก็มีให้เลือกเยอะ ครัวซองคือ layer สวย ไส้แน่นมากค่ะ ถ้ามานั่งทานจริงจัง แนะนำเมนู brunch เลยค่ะ ทั้ง Salmon Sourdough Spaghetti Bacon แล้วก็ Egg Benedict แฮมไข่ไหลเยิ้มๆเลย เมนูเครื่องดื่มก็ดีไม่แพ้กัน รสชาติก็เก๋ โดยเฉพาะเมนูประจำเดือนนี้นะคะ น้ำฝรั่งน้ำตาลปี๊บพริกเกลือ แค่ชื่อก็จึ้งแล้ว รสชาติอร่อยต้องมาลองจริง ๆ ขนมก็มีให้เลือกเยอะมาก ใครผ่านมาซื้อกลับเป็นของฝากได้เลย บรรยากาศร้านอบอุ่นมากค่ะ มีทั้งโซนในตกแต่งสวยงาม โซนนอกบรรยากาศชิลๆ ถ่ายรูปก็สวย แถมยังมีตู้ถ่ายภาพน่ารักน่ารักด้วยนะ ก่อนถึงร้านเลี้ยวซ้ายมือ มีที่จอดรถก็กว้างขวาง เดินทางสะดวก ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ แปด โมงเช้าถึง ห้า โมงเย็นค่ะ Namwan Bakehouse Bang Khae ติดถนนเพชรเกษม ก่อนถึงแยกเพชรเกษม หกสิบเก้า ชาว OnlyFood ต้องแวะมาเช็คอินให้ได้เลยนะ